ค่ะเมื่อแถว1เสร็จแล้วนะคะก็จะได้13กลีบนะคะ13กลีบ ตามที่แพทเทิร์นนะคะก็มาดูว่าใช่หรือเปล่าก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กลีบพอดีนะคะ ก็จะงานก็จะโค้งโค้งนิดนึงนะคะ แต่ถ้า ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ เรามาทำแถว2กันต่อนะคะแถว2ก็จะเป็นสีฟ้านะคะก็คือว่าโซ่3แล้วก็ทีขีดทีขีดทำไมสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็คือว่าให้เราไม่ต้องแทงเข้าไปในโซ่นะคะ ให้เรา สอดเข้าไปทางด้านหลังเลยเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าแทงเข้าไปในช่องตรงนี้เลยนะคะแล้วต่อไปก็คือโซ่2แล้วก็ทีขีด2ครั้งนะคะ ต่อมาก็โซ่2ทีขีด2ครั้งโซ่2ทีขีด2ครั้ง โซ่2ทีขีด2ครั้งไปเรื่อยๆจนสุดนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นก็คือ อย่าจับไหมผิดนะคะไหมปลายด้านนี้ที่ยาวๆก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะอันนี้ต้องปล่อยทิ้งเอาไว้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการ ทำให้เป็นกลีบโดยใช้ ปลายอันนี้แหละค่ะนะคะ ต่อไปก็คือโซ่3การถักขึ้นแถวที่2เราอย่าเพิ่งพลิกงานเลยนะคะให้เราพอเราสุดแถวตรงนี้แถวที่1ปุ๊บให้เราถักโซ่3 1 2 3อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ แล้วเราค่อยพลิกงาน มาทางด้านนี้นะคะเราจะไม่พลิกงานเลยนะคะจำเอาไว้นะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราพลิกงานมาอีกด้านหนึ่ง นะคะ จากนั้น T ขีดนะคะตรงนี้ T ขีดก็ T ขีดเนี่ยค่ะ มันจะมีช่องตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เราเป็นโซ่อยู่ช่องตรงเนี้ยค่ะให้เราสอดเข้าไปเลยนะคะ ปกติแล้วถ้า T ขีดเราจะแทงเข้าไปในช่องนะคะแต่งานนี้ไม่ใช่งานนี้ก็คือให้เราสอดเข้าไปในช่องนี้เลย T ขีด นะคะตามด้วยโซ่2แล้วก็ T ขีดอีก2ครั้งในช่องเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้วก็ T ขีด2ครั้งก็คือช่องนี้แหละค่ะช่องเดิมเนี่ยแหละค่ะ ทำไป2ครั้ง นะคะ1 2นะคะตามด้วยโซ่2 T ขีด2ครั้งในช่องถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้วก็ T ขีด2ครั้งในช่องถัดไปดูช่องดีๆนะคะให้ดูนิดนึง ช่องถัดไปไม่ใช่ช่องนี้นะคะ ต้องอีกช่องหนึ่งนะคะช่องที่เป็นตัว V ตัว V เนี่ยค่ะ นะคะดูช่องดีๆนะคะ โอเค เมื่อกี้หลุดนะคะ ช่องถัดไปก็คือช่อง V ช่องนี้นะคะเนี่ยช่องนี้จะเว้นว่างไว้นะคะช่องถัดไปก็คือ ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าเว้นไป2ช่องก็ได้แต่อันนี้มันเป็นช่วงลายอะค่ะจะเรียกว่าช่องถัดไปน่าจะถูกต้องกว่านะคะ 2ปุ๊บตามด้วยโซ่2นะคะ โซ่2ตามด้วย T ขีด2ครั้งในช่องเดิมนะคะ T ขีด2ครั้งในช่องเดิม เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ลายไปไม่เอ่ยนะคะ นะคะจะเป็นแบบนี้ นะคะต่อไปใหม่ นะคะตามด้วยโซ่2นะคะ ทีขีด2ครั้งในช่อง นี้ ช่องที่2ละกันเพราะเดี๋ยวจะงงแต่ว่าถ้าเห็นแพทเทิร์นแล้วดิฉันว่าไม่น่าจะงงนะคะ โซ่2แล้วก็ ทีขีด2ครั้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่แหละค่ะทำให้ครบทั้ง13กลีบนะคะ โซ่2ทีขีด นะคะ จริงๆดอกกุหลาบนี่ไม่ยากเลยนะคะ ทำหลายๆสีก็สวยนะคะ จริงๆต้องทำสีแดงสดๆนะคะแต่พอดี ผู้สาธิตนี่ไม่มีสีแดงสดๆนะคะ ก็เลยต้องขออนุญาตใช้สีแดงเลือดนกอันนี้แทนนะคะ โอเคนี่แหละค่ะทำให้ครบทั้ง13กลีบนะคะและเดี๋ยวมาดูต่อไปว่า มาดูแถวที่3ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ